สวัสดีคร
ครับ สวัสัดีครับนี่หมอรุจครับผมนะฮะ
บสวัสดีครับ น้องอาร์มแหมไม่ได้เจอกัน
หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับ แล้วก็มาเจอช่วงโควิดพอดี
โควิดหลัง
ก็เลยเกือบครึ่งปีใช่ไหมครับที่ไม่ได้มาคลินิก
ครึ่งปีใช่ครับ
โอ้โห วันนี้ก็ถ่ายหนังจบไปแล้วครับ แล้วก็ถ่ายละครจบไปแล้วครับ
เรื่องอะไรเอ่ย
ตอนนี้หนังภาพยนตร์เรื่องหลอยจังเจ้าครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวน่าจะได้ดูกันประมาณพฤศจิกาครับ
โอเค
ส่วนตอนนี้มีละครกำลัง on air อยู่นะครับ ทางช่อง พี พี ที วี นะครับ ทุกวันพุธพฤหัสสามทุ่มครึ่งครับผม
อ่าหนุ่มหล่อของเราน้องอาร์ม
แล้วก็ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ครับ
กับ กล้อง
ก็เลยไม่ไหวแล้วครับ วันนี้ต้องมา
ต้องมานัดกันตอนนั้นช่วงโควิดนี้แบบ
ต้องมา ต้อง ใช่ครับ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับทุกวันนี้ไม่กล้ายิ้มเลยฮะ
ครับผม
หน้าบวมมาก
นะของน้องอาร์มนะครับแบบนอกจากหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูแลด้วยโบท็อก
<laughs> ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะแล้วก็เก็บเก็บบริเวณแก้มนิดนึงแล้วก็ผิวหน้าเนาะ
โอ้ตอนตอนนี้แบบไปเพิ่งกลับมาจากทะเลมาไปถ่ายรายการมา ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ก็เลยแบบ จะมาปรับผิวหน้าให้
เข้าเข้าเข้ามาซูมหน่อยเข้ามาซูมหน่อยเข้ามาซูมหน่อยซูมหน่อยอ่านี่เนาะจะมีรูขุมขนนะครับแล้วก็มีความคล้ำๆนิดนึงเนาะอ่าวันนี้
นี่ครับ นี่ครับ
วันนี้เราดูฝั่งขนเนาะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะตัวเด็ดของเราพิโค
อ่า ตัวนี้ครับช่วยได้แน่นอนนะครับตัวนี้
ลูก รูขุมขน
กระชับนะครับ แล้วก็ทำให้ผิวใช่หน้าใสขึ้น
หน้าใส แน่นอนครับตัวนี้ตัวเด็ดเลยครับอ่า
ตัวเด็ดครับใครที่มีปัญหาหรือว่าจะใช้งานทำงานแบบใช้เวลาระยะสั้นๆอ่ะมาเลย
แต่ต้องการสวย มันก็สวยเร็วนะใช่ครับ
ใช่ครับ คือมาแล้วมันทำให้ผิวกระชับตั้งแต่วันแรกเลยทำปุ๊บก็กระชับเลย
ใช่รู้ใช่ไหม ใช
ใช่ครั่บ ตัวนี้ก็คือเร่งด่วน อย่างพฤหัสเนี่ยผมจะไปถ่ายรายการอีกแล้วก็เลยใช่กำลังดีเลย
กำลังดีเลย
ก็เลยรีบเร่งเลย
พฤหัสนี่กำลังหล่อเลยครับใสกิ๊กเลยโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ
ใช่ครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพผิวน้องอาร์มก่อนนะนิดนึงนะครับผมมาเข้ามาดูเข้ามาดูเลย น้องอาร์มจริงๆหน้าใสอยู่แล้วเนาะแต่ว่าจะมีแบบรูขุมขนนะครับปัญหาของหนุ่ม
ใช่ครับปัญหา ปัญหาใหญ่ของผมเลยครับรูขุมขน
ๆรูขุมขน
กว้างมาก
ว่า เวลาแต่งหน้าใช่ไหมครับจะมีปัญหาเนี่ยแล้วก็จะมีหลุมสิวนิดๆหน่อยๆนะครับผม
ใช่ครับ
pico เนี่ยจะได้จะมีได้หลายโหมดตั้งแต่โหมดที่แบบว่าสำหรับรักษาหลุมสิวหน้าใสรูขุมขน อะไรเนี่ยถ้าสมมติพักหน้าได้เนี่ยก็สักสองสามวันแดงๆหน่อยก็หลุมสำหรับหลุมสิวที่ดีมากเลยตอนนี้มีงานก็เป็นโหมดกลางๆชมพูชมพู หน้าใสๆนะครับ ชื่อ
แล้วมันไม่เจ็บด้วยครับ
น้องน้องอาร์มหลับได้นะครับสำหรับ pico
ใช่ครับหลับได้เลยครับ
แต่น้อง
สำหรับใครที่กลัวว่ามันเจ็บไม่เจ็บเลยครับ
โอเคเสียงดังนิดนึงนะครับเราจะมีลมเย็นนะครับผมตึ๊บ หนึ่งสองสาม ได้นะครับผม
ได้ครับ
อันนี้เราจะเป็นโหมดสำหรับเหมือนกับรีจูนะครับ ให้หน้าใสรูขุมขน อ่าของน้องอาร์มจะมีปัญหาใต้ตาดำ หลับตานะครับ ริมฝีปากดำใต้ตาดำก็ได้ช่วยได้หมดเลยครับ ช่วงนี้อดนอนหรือเปล่าเนี่ยทำไมตาคล้ำ
ใช่ครับ
งานยุ่ง
คือแบบมันตื่นเช้าอะครับแล้วก็แบบ
นิดนึงนะครับผม โอเคอ่าเรามาดูซิ อ่า ก็ที่ที่จะให้ดูนะครับคือ
ความต่างนะครับ
ความต่างครับรูขุมขนอ่ะฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ไม่ได้ทำรูขุมขนยังกว้างอยู่นะครับผมฝั่งนี้อ่า รูขุมขนดูเรียบเนียนขึ้นอย่างชัดเจนนะครับที่จริงหน้าจะกระชับขึ้นด้วย อันนี้เป็นผลพลอยได้ ชึบโอเคมาเรามาดูอะไรกันต่อ เออ สำหรับหนุ่มๆนะครับเวลาโกนหนวดเนี่ยอย่าย้อนพยายามโกนตามแนวนะครับไม่งั้นจะกลายเป็นขนอักเสบใช่
อืม
ใช่ไหมเอ่ยอันนี้รอย
ใช่ครับ
ตามอีกหน้านิดนึงนะครับขอบคุณครับผม ถ้าน้องอาร์มมาก่อนหน้านี้สักสองอาทิตย์นะพี่จะใส่ชุดมนุษย์อวกาศเลยล่ะแทบจะหายใจไม่ออกกันเลยทีเดียว ใต้ตาคล้ำนะครับ จมูกนิดนึงนะครับ สิวเซียนหรือว่ารูขุมขนที่จมูกเนี่ยก็จะเป็นปัญหาที่หลายคน กังวล นิดนึงนะครับ โอเค อ่าเราเรามาดูจมูกนิดนึงนะครับน้องอาร์มครับ ฝั่งนี้เห็นไหมจะเป็นสิวเซียนจะเป็นสิวรอยดำจุดดำๆนะครับผมอ่าตัว pico เนี่ยจะช่วยได้ได้ดีมากเลยเนี่ยเห็นไหมเนียนเนียนขึ้น อ่านะครับผมอ่าลองดูนี้ ถ้าทำถามว่าอยู่ได้นานไหมอยู่ได้นานนะครับแต่ว่าแนะนำว่าดูแลต่อเนื่องเนาะเหมือนกับดูแลผิวเราก็ต้องดูแลต่อเนื่อง เออ คือหน้าผากนะครับ โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย
สัมภาษณ์ความรู้สึก
เอาจริงๆมันแค่รู้สึกแบบคันๆนะครับเหมือน
นี่นี่คือไม่ได้แปะยาชาอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นแบบจะช่วยแบบผิวหน้าเรียบเนียนกระจ่าง
ใช่ครับ
ใส
รู้สึกหน้าหน้าหน้าตึงขึ้นเลยครับ
แต่พรุ่งนี้ใสนะพรุ่ง พรุ่งใช่ไหมจะรู้สึกกระชับขึ้นแล้วพรุ่งนี้ใสเลย
ใช่ครับ
มีคนทักใช่ไหมคราวที่แล้วก็มีคนทักว่าไปทำอะไรมาอะไรอย่างนี้
ใช่ คือหน้าใสจริงครับ
ครับผมไปเดี๋ยวเราไป ดูแล